สวัสดีครับ นี่คือช่องเฮียคมสมหวัง ที่เห็นอยู่นี่คือ เครื่องซีลฝาน้ำผลไม้เกล็ดหิมะครับ สิ่งที่มากับเครื่องนี้คือฝายึด ข้างม้วนซีล2อันด้านขวา ฝายึดม้วนซีล2อันด้านซ้ายครับ แหวน และลวดล็อก ม้วนฝาซีล2อันครับ ทั้งสองข้างเลย ม้วนซีล ฝาน้ำผลไม้แบรนด์ตัวเองหรือ ม้วนซีลฝาน้ำผลไม้ ตามท้องตลาดที่เราจัดหามาได้ครับ ใส่ฝายึดม้วนซีล สองข้าง ครับใส่ให้สนิทครับทั้งสองข้าง อีกฝายึดม้วนซีลจะมีเฟืองชุดนี้ ให้ใส่ม้วนโลเปล่าครับ ใส่ด้านในก็ได้ครับ แล้วเราเอาด้านที่เป็นเฟือง ใส่ทาง ชุดซ้ายมือครับ หมุนให้เฟืองมันเข้าล็อก ให้ตรงกันครับ โดยขยับ ให้มันลงล็อก เฟืองที่เครื่องแล้วก็ที่ฝา พอเข้าเสร็จแล้วก็ แหวนรอง ล็อกกันมันลื่นกันมันหลุดนะครับ เราก็จะเห็นเฟืองสองตัวมัน ขบกันอยู่นะครับ อีกด้านขวามือ เราก็เอาม้วนซีลฝาที่พร้อมจะทำงาน มาใส่ โดยให้รูป ม้วนฝาซีล หันหน้าเข้าเครื่องครับ แล้วดึงปลายผ่านเซ็นเซอร์ด้านขวาสอดเข้าไปใต้เครื่อง ดึงออกมาด้านซ้าย โดยผ่านเหล็กข้างล่างครับ แล้วเลื่อนขึ้นไปเกี่ยว โลม้วนเปล่าที่เราเตรียมไว้ด้านซ้าย หาเทปแปะให้เรียบร้อยครับ กันหลุด แล้วเอาแหวนรองแล้วก็ลวดยึด ดันให้แน่นนะครับกันหลุด เชนด้านขวาก็คือเซ็นเซอร์เช็ค ตำแหน่งของ ฝาซีลแต่ละดวงนะครับ เปิดสวิตช์ไฟตั้งอุณหภูมิ ที่ 150 ถึง 180 องศา สำหรับซีลม้วนฝา ม้วนฝาเครื่อง จะมีอยู่ 3 ไซส์ด้วยกันครับ ไซส์ขนาด 9.5 เซน 8.5 เซน และ 6.5 เซน ม้วนนี้เป็นม้วนแบน มีทั้งหมด 4,500 ดวงนะครับ และนี่คือ บล็อก ซีลนะครับขนาด 8.5 เราใช้ซีลฝาน้ำแก้วเปล่าขนาด 8.5 เซน รอให้ไฟแดงก่อนครับ ซีลเลย ก็จะเห็นว่าอุณหภูมิพออุณหภูมิได้ เราซีลเสร็จ มันก็จะซีลทำความร้อนซีลปิดฝาพลาสติกน้ำก็จะไม่รั่วครับ เครื่องซีลน้ำผลไม้เกล็ดหิมะ มีขายตามท้องตลาดครับ หาซื้อได้ตามในอินเทอร์เน็ตแล้วแต่ราคาแล้วแต่รุ่นนะครับ บีบแล้วน้ำไม่รั่วแสดงว่าใช้ได้นะครับ เราลองมาซีล
ซีลง่ายครับ
น้ำส้มเกล็ดหิมะกัน บีบแล้วไม่รั่วนะครับนี่ขนาดแก้ว 6.5 นะครับปากขนาด 6.5 เซน กับการซีลไม่รั่ว คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืม กดแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิป